ลองอ่านกับคุณครูบุ๋มก่อนหนึ่งรอบนะคะ ตัวแรกนะคะ อาวินรู้จักไหม ถ้ารู้จักอาวินอ่านได้เลย
กอไก่
กอไก่ ตัวที่สอง
ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง
คอระฆัง รู้จักระฆังไหม เคยตีระฆังไหม เคยไหมครับ <laughs> เคยเห็นระฆังไหม ไม่เคย โอเค ต่อเลยครับ งอ
งองู จอจาน
โอ้
ชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอเชอ
ชอเชอ
ชอเซอชอ
ฟังคุณครูบุ๋มแป๊บนึงนะครับ ชอเชอ
ชอชอเชอ
เก่งมากครับถ้าเราจะถามว่า what your dad name is ถ้าจะถามว่า ถ้าจะถามชื่อคุณพ่อลูกน้องลองแต่งมาสิ number one เลยอ่ะ คือเราต้องพูดว่าอะไร อันแรกเลย คำแรกเลยคือพ่อ ถูกไหมคะ
พ่อ
แล้วพ่ออันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหม พ่อชื่ออะไร อันที่สองคือ ถ้าเราอยากจะรู้ชื่อคุณพ่อ
ชื่อ
ชื่อ อันไหนชื่อคะ อันนี้ใช่ไหม โอเค
ใช่
แล้วอันที่สามล่ะคะ
อะไร
อะไร อันสุดท้าย
ครับ
ครับ โอเค ไหนอาวินลองพูดรวมกันทั้งสี่คำ
พ่อ
ชื่อ
ชื่อ อะไร ครับ
ดูซิว่าถูกหรือเปล่า อ้าว ถูกหมดเลย